นี่เราอยู่กันในเกมผีสิงนะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกมซอมบี้ เคยเป เคยเปว้า พี่เป็นไงบ้าง โอเคไหม โอเคไหมเฮ้ย ไม่เอาพี่ ไม่ หนีก่อนละ หนูหนีแล้ว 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 หนีนี่ว่า มาทางว้าย มีคำหยาบนะคะทุกคนอย่าเอาเป็นตัวแบบนะคะ เหี้ยจังเลย เด็กน้อย ทำเสียงเป็นเด็กน้อยได้แต่คำเดียวไม่เป็น ตรงนั้นมีซอมบี้ ว่าไงว่าไม่เอา หนูเป็นเด็กตัวน้อย อย่ามาตีหนู อย่ามาฆ่าหนู โอ้ยรอดไป รอดตัวไปนึกว่าจะไม่รอดแล้ว เฮ้อ ไปต่อกันเลย สนุกมากเลยค่ะทุกคน ต่อกันอีกรอบนึงแล้วกัน มาดูกันว่าครั้งนี้หนูจะรอดจากซอมบี้ได้ไหม หนีดีกว่า พี่ชายอย่าเหนียวมาตามหนู กลัว แอบก่อน หาที่แอบก่อน ชืบใครเป็น โอ้พี่สาวคนนั้นไง โอ้โหเป็นสี่เลย เป็นสี่เลย มนุษย์ก็สี่เหมือนกัน นั่นไง นั่นไง หนูไม่เอานะ หนูไม่เอาตัวรอดด้วยตัวเองหรอก แน่จริงก็มาดิกล้าจริงหรือเปล่า เด็กตัวโตขี้จี โอ้โห เพิ่มเป็น5แล้ว ไม่ท้าละ ไม่ท้าละตอนนี้ หนูกลัวมาก โอ้โหทางนี้ซุ่มซอมบี้ชัดๆ พี่หนูมาช่วยแล้วแน่จริงก็มาดิผี อ้าว นี่หนูล่อว้าไม่เอาอย่ามาเอาหนู โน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  อย่ามาเอาหนูนะ ว้าอย่ามาเอาหนูหนูบอกแล้ว หนูแค่เป็นเด็กธรรมดาทั่วไป ออกไป พี่คนนั้นทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ออกไปอย่ามายุ่งกับหนู พี่ติดบั๊กเหรอ พี่เขาลุมซอมบี้คือเขาไม่ทำอะไรเหรอ พี่แอบก่อน ก่อนที่หนูจะตายหนูไม่ตายหนูไม่ตาย ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูไปทางนี้ได้ไหมอะ รอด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 แค่นี้รอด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 เหลือสองแล้วนะพี่ จะป้องกันพี่เอื้อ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  ไปกัน พี่เหลือหนึ่งแล้วหนูป้องกันพี่ได้แค่นี้แหละ ฮ่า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  เอื้อ ทำไมเป็นนี้ได้ล่ะขออีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่ง เอ้ยมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยหนูหนีแล้ว ถึงเวลาซอมบี้ออกลง ใครจะเป็นแอบดูอยู่ใครเป็นใครจะเป็นใครจะเป็น พี่ไม่เป็นใช่ไหมว้าผีเป็นผีเป็นผีเป็นหนึ่ง น่ากลัวมากผีเป็นสองแล้ว หนีก่อนเด็กน้อย ซอยเท้าหนีว้าอย่ามายุ่งกับหนูเลย เป็นเด็กธรรมดาทั่วไปอย่ามายุ่งกับหนู เอาพี่คนนี้ไปกินเอาพี่คนนี้ไปกิน หนูก็จะวนอยู่อย่างนี้กับพี่แหละนี่แน่สวนผี สวนกลับไม่โกงเลยครับ สวนกลับอะครับ สวนต่ออะครับ เอื้อ เจ็บตัวไปอีกหนึ่งเอื้อ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยเอาพี่คนนี้ไปกิน ตัวนี้ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วยอีกนิดเดียวหนูก็ตายแล้ว อื้ออื้อ อื้อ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  รอด รอดว่ะ จบแล้วนะคะทุกคนกับการเล่นเกมซอมบี้ ไปแล้วบ๊ายบาย